สวัสดีครับ ผมนาย Niyom Sukthong ผู้อำนวยการโรงเรียนกุดไทยประชาสรรค์ตำบลกุดหวาย อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ที่ปฏิบัติที่เป็นเลิศ Good Practice การสร้างความเข้มแข็ง กลไกวิชาการ และพัฒนาครูภายในโรงเรียน แรงบันดาลใจ ที่มา ความสำคัญ การจัดการศึกษาของไทย เป็นการจัดการเพื่อพัฒนาคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้และคุณธรรม มีจริยธรรมและวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข การสร้างบรรยากาศเชิงบวกในสถานศึกษา จะช่วยให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา สามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น มีขวัญกำลังใจ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ มีความมั่นคง และก้าวหน้าในวิชาชีพ ซึ่งจะส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของผู้เรียนเป็นสำคัญ วัตถุประสงค์ เพื่อสร้างความเข้มแข็งภายในโรงเรียนกุดไทยประชาสรรค์และเพื่อพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาการและวิชาชีพ การพัฒนานวัตกรรม KPS Model โดยใช้วงจรเดมมิง PDCA มีดังนี้ K Kinetic หมายถึงการขับเคลื่อน โดยการสร้างบรรยากาศเชิงบวกในสถานศึกษา ให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกิดแรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเอง ครูมีศักยภาพในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ โดยใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC P Participation หมายถึง ความร่วมมือ การได้รับความร่วมมือจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการจัดกระบวนการเรียนรู้ของโรงเรียนกุดประไทยประชาสรรค์ได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย ทั้งจากนักเรียน ครู ผู้ปกครอง และชุมชน กล่าวคือ มีการดำเนินการบริหารและการจัดกิจกรรมของโรงเรียน โดยอิงแนวทางการดำเนินงานตามการบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน School Based Management หรือ SBM และพัฒนางานด้วยวงจรคุณภาพ Deming S Success หมายถึง ความสำเร็จ ความสำเร็จที่เกิดจากการบริหารโรงเรียนกุดประไทยประชาสรรค์มุ่งผลแก่ผู้เรียนให้มีความรู้รอบด้าน ทั้งทางวิชาการ ความสามารถในการคิด การสื่อสาร การแก้ปัญหา สร้างนวัตกรรม ใช้เทคโนโลยี มีทักษะชีวิต มีคุณธรรมจริยธรรม รู้จักการเป็นผู้นำผู้ตามที่ดี ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และสามารถอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ผลการดำเนินงาน ผลที่เกิดกับสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้พัฒนาตนเองอยู่เสมอ ส่งผลให้การจัดการเรียนรู้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผลที่เกิดกับผู้เรียน นักเรียนได้พัฒนาตนเองผ่านการปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ ทั้งในและนอกห้องเรียน ส่งผลให้นักเรียนได้คิดวิเคราะห์ สามารถสรุปความรู้และสร้างความรู้ได้ด้วยตนเอง ผลที่เกิดกับชุมชน ชุมชนให้การยอมรับ และเกิดความภาคภูมิใจในสถานศึกษา ที่มีส่วนร่วมในการผลักดันให้โรงเรียนประสบความสำเร็จ ประโยชน์ที่ได้รับจากการนำนวัตกรรมไปใช้ ทำให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลัง เต็มใจ เต็มความสามารถ พร้อมทั้งได้พัฒนาตนเองอยู่เสมอ ส่งผลให้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถพัฒนานักเรียนสู่ความเป็นเลิศทั้งในด้านวิชาการ คุณธรรม กีฬา และการส่งเสริมอาชีพ ผลลัพธ์ ภาพความสำเร็จ โรงเรียนกุดประไทยประชาสรรค์ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ 13 ประจำปีพุทธศักราช 2565 ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด รางวัลรองชนะเลิศเหรียญทอง การประกวดด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอน สถานศึกษายอดเยี่ยม การจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนมีผลคะแนนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2565 อยู่ในระดับ A ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 3 ดาว เขตตรวจราชการที่ 13 วันที่ 27 กันยายน 2565